ต้องใช้นี่ กล้องต่อไปต้องใช้โยกเอาอย่างเดียว ดู
โอ้โหแล้วจังหวะเมื่อสักครู่ครับตัดไปที่ภาพช้าครับ กปนครับมีโอกาสเปิดมายิง กปนครับ เปิดมาวันนี้เอาพักออกไม่ดีโอ้โหมันไปตั้งให้กปนยิงเลยครับ แล้วให้สั้นๆครับรางบัวทางซ้ายทำเพียงดัน สั้นๆครับรางบัว เป็นบอลที่เล่นบอลกับพื้นได้ดีครับ ออกมาทางขวา เปิดจังหวะนี้แม่นด้วย และเบียดกันอยู่ บอลออกไปก่อนครับเป็นลูกทุ่มของรางบัว
จอด เอา
ไอ้โทษไอ้ โทษไอ้โทษ
สั้นๆกปนจับบอลไม่ดีครับโอ้แต่ยังแก้ไขได้ เปิดมาวันนี้แรงเกินไปครับยังเป็นทัชบอลครับ ได้ทุ่มครับกปน แล้ว ล็อกจังหวะนี้ลึกเกินไปเข้ามือผู้รักษาประตู สั้นๆครับรางบัว เตะสกัดยาวออกมาเก็บบอลใหม่ได้ครับ และเตะสกัดทิ้งออกมาเลยครับออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะของกปนครับกปนวันนี้นี่ผมมองหาเฮียเอ๋อยู่ครับ เฮียเอ๋วันนี้อาจจะไม่ว่างนะติดภารกิจแล้วล็อกมาสวยกปนยิงลูกนี้ฉลับติดโอ้ยชนคานครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ล็อกเข้าในไปจิ้มในวันนี้ฉลับไปชนคานออกหลังเลยครับไม่สวยครับจังหวะเมื่อสักครู่
วันนี้ไปช่วยพ่อขายของเหรอ
เปิดมาจังหวะนี้โดนหม่งสกัดทิ้งออกไปได้ครับ
วันนี้ช่วยพ่อยุ้ยขายของเหรอ นี่นี่เอาบอลด้วยเอาบอลด้วย นี่หน้าไปเลยหน้าไปเลย
สั้นๆครับกปนให้จังหวะนี้เข้าไปโดนผู้เล่นกปนข้ามไป
หน้าพาแล้วนะ
สั้นๆ อ้าวแล้วโดนเหนียวล้มลงไปครับนะครับขอโทษนะครับน้ำใจนักกีฬา ได้ลูกฟรีคิกทางด้านซ้ายครับรางบัว มาแล้วครับผู้เล่นกัปตันทีมของรางบัวคนที่หนึ่ง โยกมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูปัดมาได้แล้วก็เตะยาวออกไปเลยครับตรงนี้บอลหมุนหมุนหมุนออกข้างไป
มามาเร็ว อย่างนี้ดิ
พี่ยุ้ย ยุ้ยล็อกอยู่จังหวะนี้ยังไม่ให้ ส้นไป สั้นๆครับรางบัว ล็อกจังหวะนี้ซ้ายให้มาก็ไม่
นี่นะตรงนี้นะ
ยกมาทางซ้าย โดนบีบเร็วจังหวะนี้แล้วปั๊มบอลกันเป็นบอลของกปน แย่งมาได้ เอาแล้วรางบัวยังได้อยู่ ปั๊มมาอยู่แล้วยังได้ครับแม็กซี่ ยิงไปแม็กซี่ออกมาทางซ้ายโล่งแล้วจังหวะนี้ง้างยังไม่ยิงให้พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยโดนเข้าด้านหลังช้านิดนึงแล้วกปนไปแล้วสวนกลับยกมาจังหวะนี้ทางซ้ายได้ด้วย แล้วยิงจังหวะนี้ผ่านหน้าปากประตูไปครับ บอลขอประกาศครับฟอร์จูเนอร์ครับของใครครับสีดำครับ เป็นตัวผู้เล่นครับกปน ฟอร์จูเนอร์ครับสีดำครับของใครครับจอดอยู่ปาก หน้าทางเข้าครับ รบกวนขยับให้นิดนึงครับ มีไหมครับมีไหม ออน ใจเย็นครับพี่ แล้วให้ตัดหลังมาจังหวะนี้แต่ตรงกลางแม็กซี่เปลี่ยนแล้วเข้าทางอยู่แต่โดนจิ้มเข้าไปแล้วเข้าทางรางบัวอยู่ตอนนี้ ยังไม่ให้ครับพี่ยุ้ยตอกส้นมาวันนี้เอาแล้วมาแล้วโอ้ยจังหวะนี้ที่ทะลุโดนหน้าผมนี่ผมไม่พลาดแล้วนะครับ โอ้โหจังหวะนี้นี่ โยกมาจังหวะนี้สายชนสายชนล็อกเข้าขวาแล้วยิงจังหวะนี้ บล็อกออกหลังไหมครับเป็นลูกเตะมุม ขอประกาศอีกครั้งครับฟอร์จูเนอร์ครับสีดำครับของใครครับ รบกวนขยับให้ด้วยครับ ฟอร์จูเนอร์ครับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ โอเคครับขอบคุณครับ แล้วทำที่งานในวันนี้โอ้โห ลูกเตะมุมครับ นี่กปนนี่บุกหนักนะครับตอนนี้ ยกจังหวะนี้ก็ ตั้งกันใหม่เลยครับ เป็นตัวผู้เล่นครับทางด้านกปน อ้าวแล้วจังหวะนี้มีผู้เล่นล้มลงไปในกรอบเขตโทษ ยังไงครับ โอ้โหผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับ รางบัวครับ ได้ลูกจุดโทษจังหวะนี้ พี่ยุ้ยอยู่ที่บอลจังหวะนี้จะให้ใครยิงครับ โอ้โหให้หมายเลขสิบหกครับ ยิงครับอาจจะเรียกความมั่นใจครับจังหวะนี้ วิ่งมายิงจังหวะนี้ครับเพื่อตู้เซฟโอ้ไม่เข้าครับปูจังหวะนี้แล้วสวนกลับมาแล้วกปนกปนให้มาตรงกลางกปนโดนเตะล้มลงไปครับ โอ้ยจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องย้อนไปดูลูกจุดโทษเลยครับจังหวะนี้นี่ ยิงไม่หนีมือผู้รักษาประตูเลยครับตรงตัวเลยก็ว่าได้ ผู้รักษาประตูนี่ปัดหนึ่งจังหวะแล้วม้วนตัวเข้าไปเซฟตีลังกาแปดสิบแปดตลบครับ เซฟไว้ได้ครับ กลับมาดูฟรีคิกลูกนี้ครับสายชนอาร์บีอยู่ที่บอล กำแพงรางบัวสามคนครับตอนนี้ สายชนวิ่งมาปั่นในวันนี้ติดกำแพง แล้ว อย่างได้ครับรางบัวสวนกลับออกมาทางซ้ายเมื่อประตูยังอ่านทางได้ดีครับเตะออกข้างมาเลยรถอะไรระวังนิดนึงครับ
เอาบอลมีสองลูกไม่เหรอ
แล้วมาแล้วครับรางบัวรางบัวหลังจากพลาดจุดโทษนี่ก็ปลุกหนักแล้วตอนนี้รางบัวโยกมาวันนี้แม่นด้วยโอ้โหเรายิงจังหวะนี้ก็ข้ามคานออกไปไกลครับ โยกมาจังหวะนี้สายชนมง โดนสกัดทิ้งออกข้างไหมครับ ได้ทุ่มครับกปน ทุ่มสั้นๆสายชนเก็บอยู่แล้วพลิกหลบจังหวะนี้แล้วโดนเตะร่วงไปเป็นลูก ได้ฟาวครับ
เหนื่อยแล้ว เราแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยดิ เหนื่อยดิ กินกินอะไรเข้าไปไม่เหนื่อย กินน้ำ
ฟรีคิกของกปนจังหวะนี้
กินน้ำกินไม่เหนื่อย ด่าไม่ได้กินน้ำเลย
ยิงยัดเลียดเลียด ครับ
น้ำไม่มีด่ากินเด็ก
กปนจะทำชิงไม่ผ่านจังหวะนี้ลักไก่ยิงโอ้ก็ไม่ดีครับ ให้สั้นๆมาเซนเตอร์ฮาฟ ออกมาทางซ้ายโดนบีบแล้วจังหวะนี้ต้องถึงผู้รักษาประตู เอ้าล็อกเล่นยากแล้วผู้รักษาประตูโดนบีบ เล่นยากแล้วจังหวะนี้เบียดอยู่บังอยู่ผู้รักษาประตูยังไงมุมธงมุมธงมุมธงเอาแล้วเปิดมาจังหวะนี้ แล้วยังได้ครับกำลังไม่ออก แล้ว ผู้ตัดสินย้อนมาให้เป็นลูกฟาวครับ ชาร์จเข้าด้านหลังครับ
ตีมันตีมันนะ
มาสั้นๆครับสายชนสายชนตัด จังหวะนี้ไม่ผ่าน หัวให้สั้นๆ ให้มาตรงกลางเมสซี่จะล็อกไม่ผ่านโดนจิ้มที่บอลจังหวะนี้มาแล้ว ให้มาไม่ผ่านจังหวะนี้ยังเบียดกันอยู่แล้วยังได้ด้วยครับ แล้วล็อกโอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตูครับ สู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครึ่งแรกครับยังเสมอศูนย์ศูนย์แล้วจะล็อกไม่ผ่านครับ ได้ทุ่มครับรางบัว ให้มาตรงกลางออกไปทางซ้ายจังหวะนี้ จิ้มที่บอลนะจิ้มที่บอลนะจิ้มที่บอลจิ้มที่บอล
ไม่เอาละ
ไม่ออกด้วยคือผู้รักษาตัวเอาแล้วโอ้ยจังหวะนี้ไปเตะไปติดบล็อกผู้เล่น ของรางบัวเกือบเข้าประตูครับ ยกมาวันนี้โดนสกัดอ้าวแล้วจับไม่ดีครับ รางบัวไปทางซ้ายแล้วจำจริงยังสกัดได้อยู่โดนเตะสกัดทิ้งออกข้างไปเลยครับ ถูกหนักแล้วครับรางบัวตอนนี้ เบียดกันอยู่แล้ว โดนปั๊มเหลี่ยมบอกหลังมาเลยครับคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมครับ มาแล้วซีครับจะพบกับเฮียหมิงครับเป็นคู่สุดท้ายประจำวันนี้ ความเร็วผ่านมาด้วยแล้วล็อกเข้าในสวยเข้าซ้ายมีแล้วอุ้ย จังหวะนี้นี่ทำไปได้สวยมากครับใช้ความเร็ว แต่ว่าจังหวะสุดท้ายไม่ยิงครับไปเลือกที่จะจ่ายครับแล้ว จะไปเข้ามือผู้รักษาประตูของรางบัวครับแล้วรางบัวแล้วทางซ้ายพี่ยุ้ย ให้มา
เล่นที่บอลเล่นที่บอล
ให้มาพี่ยุ้ยอีกทีจะให้ตรงกลางไม่ผ่าน ซ้ายให้มาตรงกลางสายชนชิดล็อกและโดนเข้าด้านหลังครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับกปน ตัวสุดท้ายแล้วครับ
เนี่ยใช่พี่บอลเนี่ยมา พี่แจ็คเหรอ
สีเทาไม่ใส่สบายกว่า
ของกูเบี้ยวอ่ะบล็อกเบี้ยว
อยากเปลี่ยนได้อย่างนี้
สีขาวไม่ใส่
บล็อกแม่งดูเบี้ยวๆของกูอะ
สั้นๆครับ ยกมาจังหวะนี้สายชนเอาบอลลงแล้วจะล็อกไม่ผ่านครับโดนสกัดทิ้งออกไป
สีขาวเสื้อมันหนา
หันตรงๆเลย
ได้เตะมุมครับ
สีอันนี้
ตรงลายๆอะ บล็อกไม่เบี้ยวอ่ะบล็อกกูมันเหมือนเบี้ยวๆอ่ะ
แล้วจังหวะนี้นี่โดนเตะแล้วครับสายชน
เหมือนแม่งชิดข้างขวามากเกินไปอ่ะไอ้ยชิดซ้ายมากเกินไปอ่ะ
มันก็มอไซค์ไง
อืมถ้ารถใหญ่มันจะเลนกลาง
ยิงมาเปิดจังหวะนี้จะเปลี่ยนทางไม่ได้แล้วรางบัวมาแล้วรางบัวดึงอยู่ยังไม่ให้ให้มาทางซ้าย ออกไปทางซ้ายทีลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ
ไปไปรอไม่ออกอ่ะ
ให้มาตอนนี้โดนบีบสูงแล้วเอาให้ไม่ดีรางบัวยิงจังหวะนี้ผู้รักษาประตูยัง super save ครับ โอ้จังหวะนี้ใจไม่ดีครับมาเข้าทางพี่ยุ้ยครับยิงสวน ตัวนี้ผู้รักษาประตูนี่ปัดทิ้งออกไปได้ ทุ่มกลับมาหมายเลขสี่งัดบอลแล้วยิงจังหวะนี้ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับ ของครึ่งเวลาแรก ก็ยังศูนย์ต่อศูนย์ โยกมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูปัดทิ้งออกไปได้ ยังได้ครับรางบัว ให้มาทางซ้าย ล็อกเข้ากลางจังหวะนี้ออกมาทางซ้ายทางขวาหมายสี่ ให้จังหวะนี้ก็ติดบล็อกครับ
กินน้ำไหมนะ
ทุ่มสั้นๆโดนสกัดได้แล้วเบียดกันอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วกปนสายชนยิงจังหวะนี้โอ้ย ผู้รักษาประตูยังปัดทิ้งไม่ได้ครับ เปิดมาจังหวะนี้เก็บง่ายๆแล้วเปิดไซด์ก้อยมาก่อนลึกเข้ามือผู้รักษาประตูครับ โยนยาวๆมาจังหวะนี้สายชนมงได้ แล้วยิงไกลโอ้โห เพื่อนบอกว่าทำไมไม่มงเปลี่ยนทางครับ นิดหน่อยก็ไม่เอานะครับ แล้วเตะสั้นๆครับรางบัว เป็นบอลที่เป็นทีมที่เล่นบอลพื้นที่แคบได้ดีครับ แล้ว พี่ยุ้ยยิงมาหมายเลขยี่สิบเอ็ดล็อกสวยจังหวะนี้ เปิดมาก็ไม่มีใครครับเข้าทางกปนแล้วสายชนสายชนล็อกเข้าซ้ายยังไงจะทำยิง ยิงด้วยขวาวันนี้ยังติดบล็อก รางบัว สกัดมาไม่แม่นแล้ว สกัดมาได้ ให้มาตรงกลางครับกปนกปนให้มาสายชนเดียวเดียวแล้วสายชนล็อกยิงจังหวะนี้โอ้โหต้องตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้โหน่าชุกจริงครับผู้รักษาประตูของเราตรงนี้ ยาวๆมาเอาบอลลงได้ให้มาตรงกลาง ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ เปิดมาจังหวะนี้ติดบล็อก และหมดเวลาการแข่งขันคือเวลาแรกครับยังสกอร์ศูนย์ศูนย์ครับ